เดี๋ยวมาแนะนำอุปกรณ์นะว่าที่จะทำเยื่อกระดาษมีอะไรที่มันจำเป็นมั่ง วัสดุก่อนวัสดุมีแค่2อันก็คือทิชชู่แบบถูกๆนะครับกับกาวลาเทก กาวลาเทคนี่แนะนำให้เป็นกาว TOA เพราะว่า ถ้าเป็นกาวยี่ห้ออื่นนี่ไม่แน่ใจเลยมันจะแห้งเร็วตามเวลาหรือเปล่า คราวนี้ มาถึงวัสดุบ้าง ภาชนะที่เราจะใช้คนเนี่ย ควรจะเป็นภาชนะปากกว้างแล้วก็ไอ้ก้นมันเนี่ยไม่ควรจะมีรอยบุ๋มอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ไว้สำหรับเก็บเยื่อกระดาษที่เรากวนแล้วที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ คือทยอยทำทีละนิดแล้วค่อยเอามาใส่ในนี้อย่าทำทีละเยอะ เพราะเกิดทำทีเยอะๆเนี่ย มันจะ หนักมือเวลากวนเวลาคนนะ เริ่มต้นใส่กาวไป ไม่ต้องเยอะนะใส่ไปนิดๆ เปิดมือออก เหมือนในตัวอย่างนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเลยกันนะถึง5 นาทีไหมกันถึง5 นาทีตัดเลยบอกตัดไปเลยก็ได้
อืม
คราวนี้เวลาเราใส่ช่วงแรกเนี่ยให้ดึงทิชชู่แบบเนี้ยใส่ทีละ 2-3 แผ่นไปเลยก็ได้ ใส่แล้วกดให้จมไปในเนื้อทิชชู่ในเนื้อกาวให้ทิชชู่จมไปในเนื้อกาว เนี่ย กวนไป มันจะสะดวกกว่าถ้าเกิดมีคนช่วย ใส่ทิชชู่ให้เรานะ เนี่ย นี่พอมันเริ่มยุ่ยแล้วเนี่ย มันตอนนี้มันก็ยังแฉะมากอยู่ อันเนี้ยแฉะมาก ก็จะใส่ทิชชู่ไปเรื่อยๆ อันนะ5 นาทีไหม
ต้องถึง
ตัดไปก่อนก็ได้ อันนี้เดี๋ยวให้ดูเยื่อกระดาษอันนี้คือมันใส่มาสักแป๊บแล้วไม่ได้ทำอยู่สัก2 นาทีได้ จะเห็นว่าเนื้อกระดาษยังแววแววเยื่อกระดาษยังแววแววอยู่แต่มันก็เริ่มเป็นใยๆแล้วคราวนี้วิธีการถ้าเกิดเราอยากให้มันเร็วนะให้เพื่อนใส่ กระดาษไปแล้วก็เราเนี่ย เอาตักมาเป็นก้อนเนี่ยแล้วมาอยู่อย่างเงี้ยมาใส่ยัดซ้ำไปมันจะ ละลายเร็วกว่าเนี่ยมันจะยุ่ยไปในกาวเร็วกว่า ตัก พอละ นี่ตอนนี้มันก็เริ่มจะได้แล้ว สังเกตดูเยื่อกระดาษตอนนี้มันจะไม่แววแล้ว ความแววจะน้อยลงแล้วมันจะด้านๆแล้ว <coughs> ถ้าเกิดมันยังแววอยู่มันยังวาวๆอยู่แสดงว่ามันเป็นน้ำเยอะยังเป็นเยื่อยังเป็นเนื้อกาวเยอะ ไหนคิดว่าจะเต้นไง ใส่มาใส่มา มีพิตตี้เรามีพิตตี้ด้วย พิตตี้ทิชชู่ <laughs> เยื่อกระดาษเนี่ยตอนเราทำชั้นแรกเราก็เอาเยื่อกระดาษตัวเนี้ยฉาบไปบนผิวของโฟมเลยใช่ไหม คราวนี้มันจะมีปัญหาที่เราจะเจอก็คือพอเราทำชั้นแรกอะเนื้อกลายเป็นสีขาวแล้วพอทำชั้นที่2ปุ๊บพอเราทาไปเราจะแยกไม่ออกไว้ว่า อันไหนที่เราทาไปแล้วอันไหนของเก่าอันไหนของใหม่ฉะนั้นแนะนำเมื่อจะทำชั้นที่2ให้ผสมสีไปในเยื่อกระดาษตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีการผสมสีใช้สีโปสเตอร์สีน้ำก็ได้นะใส่ไปไม่ต้องเยอะ ให้มันพอมีสีอะ แล้วถ้าเกิดว่าไอ้เยื่อกระดาษเนี่ยที่เราทำไว้อะมันหนืดมากใช่ไหมมันหนืดเกินเนี่ย ค่อยเพิ่มกาวไปก็ได้แต่นี่ของครูคือมันไม่ได้หนืดมาก นี่ของครูนี่คือเหลืองมากเลย อันนี้หนืดมากหนืดเกินที่แบบมันคนให้เข้ากันยากก็เพิ่มกาวไปสักหน่อยนึง ถ้าเกิดว่ามันเหลวก็ค่อยเอาทิชชู่ใส่เพิ่มไป เนี่ยที่บอกว่าอย่าทำก้อนใหญ่เห็นไหมพอก้อนใหญ่แล้วมันจะคนยากมาก พยายามทำก้อนเล็กๆไว้มันจะดีกว่า นี่ตอนนี้มันก็เริ่มเข้ากันแล้ว คราวนี้พอเยื่อกระดาษมีสีแบบนี้พอไปฉาบบนโฟมเราก็จะเห็นความต่างไงชั้นที่แล้วเราทำสีขาวใช่ไหมชั้นนี้เราทำสีเหลือง ชั้นต่อไปอาจจะผสมสีเขียวไปก็ได้หรือสีส้มก็ได้ผสมให้มันต่างกันไปเรื่อยๆ คราวนี้เราก็จะแยกออกว่าเราทำไปกี่ชั้นแล้ว โอเคในส่วนของเยื่อกระดาษก็น่าจะมีเท่านี้นะก็คือมีแค่การผสมแล้วก็การทำการใช้สีในงานเมื่อกี้สีเหลืองแต่มันก็เป็นเหลืองอ่อนๆเห็นไหม แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าสีที่เราผสมเนี่ยจะขึ้นไปรบกวนงานนะ เหมือนเวลาเราทำงานเสร็จปุ๊บพอเราระบายสีที่เราจะต้องการจริงๆอ่ะ สีพวกนี้มันจะไม่ขึ้นไปกวนนะ มันก็จะติดอยู่กับเยื่อกระดาษไปอย่างนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวค่อยมีวิดีโอขั้นต่อไปแล้วกันวันนี้ ให้ทำพวกนี้ให้เสร็จก่อน ทำเตรียมเยื่อกระดาษให้เสร็จก่อน ในส่วนของแกะโฟมเดี๋ยวค่อยสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง